เฮ้ยแก รู้ไหมว่ามีสัตว์ตัวหนึ่งบนโลกนี้ที่สามารถงอกอวัยวะใหม่ได้ทั้งตัว รวมถึงสมองด้วยนะ Axolotl ซาลาแมนเดอร์เม็กซิโก มีความสามารถในการฟื้นฟูส่วนต่างๆ ของร่างกายได้เกือบทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นขาที่ขาดไป กระดูกสันหลังที่หัก หรือแม้กระทั่งส่วนหนึ่งของสมอง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดนี้ สามารถซ่อมแซมและงอกส่วนใหม่ขึ้นมาได้โดยไม่มีรอยแผลเป็นเลย เป็นความลับของธรรมชาติที่มนุษย์ยังทำไม่ได้นะ เวลาที่อวัยวะของมันได้รับบาดเจ็บ Axolotl จะเรียกใช้งานเซลล์เฉพาะทางในร่างกาย ให้เปลี่ยนกลับไปเป็นเซลล์ต้นกำเนิด หรือสเต็มเซลล์ แล้วเซลล์พวกนี้แหละที่จะถูกส่งไปรวมตัวกันที่บาดแผล เพื่อสร้างโครงสร้างใหม่ทั้งหมดขึ้นมาได้อย่างแม่นยำ ที่เจ๋งกว่านั้นคือ มันฟื้นฟูได้แบบไม่มีแผลเป็นเลย เพราะร่างกายมันรู้วิธีที่จะสร้างโครงสร้างเดิม ไม่ใช่แค่การปิดบาดแผลด้วยเนื้อเยื่อสมานแบบที่เราเป็นกัน นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาเรื่องนี้อย่างหนัก เพราะถ้าเข้าใจกลไกนี้ได้ เราอาจจะนำไปใช้ในการรักษาบาดแผลรุนแรงของมนุษย์ได้เลยนะ